สวัสดีครับ วันนี้ผมเต่านินจาไม่ได้ไปทำงานที่สำนักงานนะครับ เมื่อวานไปทำงานปกติ วันนี้อากาศหนาวก็เลยเบี้ยวไม่ไปทำงาน เมื่อวานก็ติดตามเรื่องราวข่าวของบ้านของเมืองหลายเรื่องหลายราวนะฮะ แล้วก็มีการบอกกล่าวไปยัง พ่อแม่พี่น้องประชาชน สิ่งหนึ่งที่ผมต้องการก็คือไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองใดก็ตาม นะฮะ เราต้องการให้ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับ ไม่ใช่เข้าไปเพื่อช่วยเหลือตัวเองเพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นจะเป็นรัฐบาลไหนจะเป็น นักการเมืองคนใดก็ตามนะฮะถ้าทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนกับผมเต่านินจายินดีให้การสนับสนุน ด้วยเหตุดังกล่าววันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องของการเมืองสักนิดหนึ่ง นะครับ ไม่ว่าใครนะฮะ แต่ผมจะพูดในภาพรวม การเมืองในขณะนี้เนี่ยนะฮะมันเละเทะวุ่นวายกันไปหมด เหตุก็เนื่องจากว่าเอาผลประโยชน์ของตนเองมาเป็นที่ตั้ง ไม่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างจริงจัง และการที่รัฐบาลเป็นอย่างนี้ การที่เราได้สสเป็นอย่างนี้มาเนี่ย ถ้าพูดกันตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะฮะอย่าโกรธกัน <coughs> มันก็ต้องโทษประชาชน เพราะประชาชนของเราเนี่ยนะฮะ ไม่ไตร่ตรอง <coughs> ไม่เคย นึกถึงอดีต นะครับ เพื่อที่จะมา ให้เป็นปัจจุบัน และก็ไม่นึกถึงอนาคต ดังนั้น มันจึงจึงกลายเป็นการ เลือกนักการเมืองอะไรก็ได้ นะฮะ จะโสมมโสโครกจะเป็นนักการเมืองที่ ใช้วาทกรรมจะเป็นนักการเมืองที่กะล่อนปลิ้นปล้อน ขอให้มีเงินแจก นะฮะแล้วก็โกหกเก่ง เราก็เลือกกันเข้ามา เมื่อเลือกกันเข้ามาผลสุดท้ายบ้านเมืองก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ครับ หนึ่ง นักการเมืองเข้าไปหาผลประโยชน์ ให้กับตนเอง สอง ขัดแย้งกันเพื่อการแย่งชิงอำนาจ สาม สร้าง ปัญหายุยงปลุกปั่นพ่อแม่พี่น้องประชาชน ให้เกิดความขัดแย้งแล้วก็ทะเลาะกัน นั่นคือการกระทำของนักการเมืองเหตุก็มาจากประชาชนเป็นผู้เลือก คนดี คนที่ทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน คนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ จะทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมือง แต่ไร้เงิน เพื่อจะไปแจกจ่ายในการซื้อเสียง คนนั้นไม่มีทางได้ครับ ทำงานช่วยเหลือประชาชนแทบเป็นแทบตายเนี่ยนะถ้าหวังจะเป็นนักการเมืองไม่มีทาง ไม่มีทางครับ นะฮะ โดยผมยกตัวอย่างจากตัวผมเองเนี่ยนะผมไม่เคยลงการเมืองนะ แต่ผมยกตัวอย่าง อย่างกรณีผมช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่เคยหวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น ไม่เคยเรียกร้องเงินทอง ไม่เคยขอความช่วยเหลือ ไม่เคยขอข้าวกิน เราช่วยด้วยใจ แต่พอมีการเลือกตั้งเราเห็นว่าพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งนักการเมืองใด นักการเมืองหนึ่ง เป็นคนดีมีน้ำใจที่เราพอจะพึ่งพาอาศัยได้ สามารถต่อยอด จากงานที่เราทำ ในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน ได้มากขึ้น เราก็ขอร้องบอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าขอให้เลือกคนนี้นะ เลือกพรรคการเมืองพรรคนี้นะ ปรากฏว่าไม่ได้สักคะแนนนะ เพราะอะไรฮะ เพราะไม่มีเงินแจก แต่เอาความดีเข้าไปแลก ความดีไม่สามารถกินได้ในสายตาประชาชน ความดีไม่สามารถที่จะ ทำให้คนเหล่านี้ มีสติปัญญาเกิดขึ้นมาได้ ดังนั้นเราจึงได้นักการเมืองที่เอาเงินมาล่อเอาเงินมาซื้อ จนมีคำนิยาม ของคนทางภาคเหนือเราบอกว่าเงินบ่มากาบ่เป็นนะเห็นไหม สุดท้ายสิ่งที่เราได้รับก็คือความเดือดร้อน ดังที่เป็นอยู่ในขณะนี้ นี่คือปัญหาที่สำคัญ ของประเทศชาติบ้านเมือง ถ้าตราบใดก็ตามพ่อแม่พี่น้องประชาชน ยัง เป็นอยู่อย่างนี้ แน่นอน ปัญหาก็ไม่สามารถที่จะคลี่คลายแก้ไขเพื่อประชาชนได้ ดังเราจะได้เห็นนะครับ การที่ผม พยายามที่จะ นำเรื่องราวของพ่อแม่พี่น้องประชาชนร้องขอความเป็นธรรมไปทุกหน่วยงาน แม้แต่การถวายฎีกา แต่ก็ยังไม่ปรากฏเป็นรูปธรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้น จะหวนคืนกลับมา เข้าสู่โหมดแห่งการแก้ไข แห่งการดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน จากวันนั้นถึงวันนี้ ที่เราเดินอย่างกันอย่างจริงจังเนี่ยนะฮะ <coughs> สิบกว่าปี ยี่สิบปี สามสิบปีที่ผ่านมา และ ห้าหก ปีสุดท้ายเนี่ย เราทุ่มเทอย่างสุดกำลังเราเชื่อมั่นในรัฐบาลในขณะนั้น แต่สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเช่นเดิม นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะฮะเรียกร้องในสิ่งที่ถูกต้อง เรียกร้องในสิ่งที่ควรจะเป็น ไม่ใช่ไปเรียกร้องเพื่อพรรคการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่ง ที่เขาเอาเงินมาแจกแล้วเราก็ออกมาสนับสนุน ออกมาเสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง เราอยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งคนไทย นะคนรากคนรากหญ้า และพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่มแหละครับ ทั้งที่มีบัตรประชาชนแล้วก็ไม่มีบัตรประชาชนก็ตามเนี่ยนะร่วมแรงร่วมใจกัน ออกมาเรียกร้อง เพื่อสิทธิของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเอง อย่างเป็นรูปธรรม ไม่เช่นนั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ ยกตัวอย่างนะฮะกลุ่มแรงงาน ถามว่า เมื่อเขาไม่ใช่พม่า เราไปทำพาสปอร์ต ซี ไอ ให้เขามันผิดกฎหมายตั้งแต่ต้นแล้ว ทีนี้พอเราออกมาแฉหนักๆณเวลานี้ คนจำนวนหลายแสนคนไม่สามารถที่จะต่อพาสปอร์ตได้เพราะหนึ่งพูดพม่าไม่ได้เพราะเขาเป็นกะเหรี่ยงเป็นมอญเป็นไทยใหญ่ <coughs> เขาไม่ใช่พม่า พูดพม่าไม่ได้ไม่ต่อให้ ใครไม่มีเอกสารพม่าแต่พูดพม่าได้ต่อให้เห็นไหมแค่พูดได้แล้วต่อให้ก็ผิดกฎหมายแล้วเนื่องจากเอกสารพม่าไม่มี ถ้ามีเอกสารพม่านี่เราไม่ได้ว่าฮะนั่นคือพลเมืองของพม่า นั่นก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า <coughs> ขบวนการนี้นะกินกันเป็นขบวนการ มีการสั่งเชิงบังคับให้กำนันผู้ใหญ่บ้านนะ รับรอง แล้วก็แบ่งเศษเงินบางส่วนให้ เราจะไปบอกว่าท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านเหล่านี้ทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้ ถ้าผู้ใหญ่ข้างบนอำเภอปลัดไม่สั่ง หรือมีนโยบายโดยเด็ดขาด นะ รับรองบุคคลเพื่อที่จะทำบัตรหัวศูนย์บัตรพื้นที่สูง และมีการเรียกรับเงินจะเอาผิด ไม่มีใครทำหรอกครับ เพราะฉะนั้นเราเข้าใจนะเราเห็นใจ นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกัน ทางอำเภอทางปลัด ถ้าทางจังหวัดไม่เอาด้วยเขาก็ไม่กล้าทำถ้าทางจังหวัด นะทางผู้ว่าทางปลัดหรือหน่วยงานที่ดูแล นะไม่ถูกทางอธิบดีข้างบน นะสั่งการลงมาเขาก็ไม่กล้าเช่นกัน อธิบดีถ้าปลัดกระทรวง ไม่มีส่วนร่วมเขาก็ไม่กล้า ปลัดกระทรวงถ้ารัฐมนตรีหรือรัฐบาลไม่เอาด้วยเขาก็ไม่กล้า ดังนั้นเราจึงเห็นเส้นทาง นะครับว่า ขบวนการค้ามนุษย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องปัญหาแรงงานเนี่ยนะมันกินกันเป็นขบวนการตั้งแต่บนลงถึงล่าง นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเอาตัวรอดเขาต้องทำตามคำสั่ง ท้ายที่สุดคนที่มี ความเดือดร้อนมีความทุกข์ยากก็คือนายจ้างกับลูกจ้าง เห็นไหมฮะ ด้วยเหตุดังกล่าวนี่แหละครับ ผมจึงออกมาต่อสู้เพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนณเวลานี้เนี่ยกำลังเป็นปัญหา นะฮะ แรงงานหายไปหลายแสนคนเนี่ยไม่ได้หายไปไหนแล้วครับอยู่ในประเทศไทยเนี่ยแต่เขาต่อพาสปอร์ตไม่ได้เพราะเขาพูดพม่าไม่ได้ แต่ถามว่าเมื่อต่อพาสปอร์ตไม่ได้ แล้วถามว่าที่ผ่านมาคุณทำให้เขาได้อย่างไร และคนที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยอย่างแท้จริงแล้วเนี่ยคุณไม่ยอม ทำบัตรพื้นที่สูงให้เขาเนี่ย แล้วมาไล่เขาทำพาสปอร์ตแล้วต่อมาเขาต่อพาสปอร์ตไม่ได้ใครรับผิดชอบ นี่แหละคือปัญหาของประเทศไทยครับ และพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็เลือกไอ้นักการเมืองที่มันมัวแต่กัดกันฟัดกันแย่งอำนาจกัน นะฮะแย่งตำแหน่งกันอยู่ในสภาดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้มึงจะยุบพรรคกูกูจะยุบพรรคมึงวุ่นวายวุ่นวายแล้วประชาชนได้อะไร จะแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญนะจะเปลี่ยนแปลงการปกครองแต่ถามว่าประชาชนได้อะไร มันต้องถามตรงนี้ก่อนครับ ก่อนที่จะเลือกตั้งสสเนี่ยนะต้องถามว่าเลือกคุณไปแล้วประชาชนได้อะไร นั่นคือสิ่งที่ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับได้ตระหนักอย่าเลือกเพียงเพื่อวาทกรรมอย่าเลือกเพียงเพื่อรับเงินซื้อเสียง นะครับ เพราะไม่เช่นนั้นประชาชนนั่นแหละเป็นผู้สร้างปัญหาให้กับประเทศชาติดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ ลองไปคิดดีๆนะครับ